สวัสดีครับ วันนี้ก้องโซลาร์เซลล์นะครับมานำเสนอนะครับตัววัด แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ใช้วัดโวลต์แบตเตอรี่นะครับแล้วก็ค่า ซี ซี เอ ของแบตเตอรี่นะครับจะบอกเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่เลยนะครับว่าแบตเตอรี่แต่ละลูกนะครับเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้ก็มีความสำคัญมากนะครับในการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างที่ออกติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับหรือว่าช่าง ที่ทำงานเกี่ยวกับแบตเตอรี่นะครับช่าง รถยนต์นะครับติดเครื่องเสียงรถยนต์อย่างนี้ก็ต้องรู้นะครับว่าแบตเตอรี่นะครับแต่ละลูกนะครับมี ค่าเปอร์เซ็นต์ ซี ซี เอ นะครับเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับโวลต์เหลืออยู่กี่โวลต์นะครับอันนี้ก็ตัวนี้ก็ให้ความสำคัญกับงานในด้านเกี่ยวกับแบตเตอรี่อย่างมากเลยนะครับวันนี้เราจะมาทดสอบนะครับ เครื่องวัดดิจิตอลแบตเตอรี่นะครับตัวนี้นะครับ เราจะมาทดสอบกับแบตเตอรี่ แบตเตอรี่แห้งนะครับ ตัวนี้สิบสองโวลต์นะครับสี่สิบห้าแอมป์ นะครับ สิบสองโวลต์สี่สิบห้าแอมป์นะครับ สี่ร้อย ซี ซี เอ นะครับอันนี้เป็นค่าที่ ผู้ผลิตนะครับระบุนะครับสี่ร้อย ซี ซี เอ นะครับวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันมีสองลูกนะครับขนาดเท่ากันนะครับขนาดเท่ากัน ค่าก็สี่ร้อย ซี ซี เอ เหมือนกัน นะครับวันนี้เราจะมาทดสอบนะครับตัววัด ค่าของแบตเตอรี่นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับที่ก้องโซลาร์เซลล์นะครับเบอร์เดิมนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สอง สอง ห้า แปด หนึ่งนะครับท่านที่สนใจสินค้าตัวนี้นะครับเรามีจำหน่ายนะครับ จัดส่งนะครับแน่นอนนะครับสำหรับท่านที่โอนตังมาแล้วนะครับสบายใจได้นะครับเราก็ จัดส่งทั่วประเทศนะครับได้รับของแน่นอนนะครับท่านที่ สั่งของจากก้องโซลาร์เซลล์นะครับเข้ามานะครับ วันนี้เราจะมาเริ่มทดสอบกันนะครับเอาเป็น ลูก แบตเตอรี่ก็ วันนี้ทดสอบกันสองลูกนะครับมาเริ่มจากลูกลูกที่หนึ่งนะครับ วิธีการใช้งานนะครับง่ายๆนะครับขั้วสีขั้วสีดำนะครับ เป็นตัวหนีบนะครับแล้วก็เอาไปหนีบกับ ไปคีบกับแบตเตอรี่นะครับขั้วลบนะครับแล้วก็สายสีแดงนะครับ ไอตัวสีแดงก็ไปคีบกับขั้วของแบตเตอรี่นะครับขั้วบวกนะครับอันนี้หน้าจอยังยังไม่โชว์นะครับยังไม่โชว์ นะครับอันนี้คีบเรียบร้อยแล้วนะครับยังไม่โชว์แล้วก็กดปุ่ม on off นะครับอ่าอันดับแรกนะครับกดกดปุ่มเข้าไปนะครับจะมีเสียงร้องนะครับ แล้วก็เครื่องจะ เริ่มทำงาน นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เป็นการนับนะครับ ไม่ต้องไปสนใจเราก็กดปุ่มโอเคเลยนะครับ อ่า อันดับที่สองก็กดปุ่มโอเคเข้าไปนะครับ อ่า เครื่องจะโชว์อยู่ที่ อ่า ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ ก็คือ ห้าร้อย ซี ซี เอ นะครับ ตัวนี้โชว์ค่า ค่าของแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าร้อย ซี ซี เอ นะครับ อันนี้ยังไม่ใช่ค่าจริง นะครับ อ่า เรามาดูที่แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้บริษัทเขาระบุที่ สี่ร้อย ซี ซี เอ นะครับ ให้ ให้มาดูที่เครื่องอีกทีนะครับ ให้กดปุ่มเลื่อนลงนะครับ กดทีนึงจะเป็น สี่ร้อย ซี ซี เอ นะครับ เพื่อให้ค่าตรง นะครับ ค่าตรงกันกับแบตเตอรี่นะครับ ที่เขาระบุมาจากบริษัทนะครับ เป็นถ้าตรงกันแล้วนะครับ สี่ร้อย นะครับ เครื่องก็ สี่ร้อย แบตก็ สี่ร้อย นะครับ อันนี้ตรงกันแล้ว เราก็กดปุ่มโอเคนะครับ ง่ายๆ นะครับ กดปุ่มโอเค เครื่องก็จะออนนะครับ เข้าสู่โหมดการวัดนะครับ ง่ายๆนะครับ อันนี้รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็อันนี้วัดเรียบร้อยนะครับ อาจจะมีเสียงร้องนะครับ เราก็กดปุ่มข้างบนนะครับ ถัดจากปุ่มโอเคขึ้นไปกดทีนึงนะครับ ปุ๊บเสียงก็จะหยุดนะครับ เรามาดูค่า ซี ซี เอ ของ ของแบตเตอรี่ลูกที่ทำการวัดนะครับ ลูกนี้เราตั้งที่ เราตั้งค่าอยู่ที่ สี่ร้อย ซี ซี เอ นะครับ ในการตั้งย่านการวัดนะครับ เราตั้งสูงสุดไว้ที่ สี่ร้อย ซี ซี เอ แต่แบตเตอรี่ลูกนี้วัดออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ได้ สามร้อยสี่สิบห้าจุดสอง ซี ซี เอ นะครับ ถือว่าแบตเตอรี่ลูกนี้ ประสิทธิภาพถือว่าได้ มาดู ข้างบนนะครับ มาดูขีดขีดข้างบนนะครับ สังเกตดูนะครับ ขีดข้างบนจะบอกค่าเป็นเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่ชัดนะครับ อ่าแต่ผมมองเห็นนะครับ แต่กล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ อ่าได้ ค่าอยู่ตอนนี้ก็ได้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอกเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นขีดๆนะครับ ข้างบนนะครับ ตัวนี้เห็นเลข เลขอยู่อยู่อยู่แถวสุดจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ได้ เก้าสิบห้า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าอ่า แบตลูกนี้ก็ ถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับ อ่าเราเราอยากดูโวลต์เราก็กดปุ่มเดิมนะครับ กดอีกทีหนึ่งก็จะดูโวลต์นะครับ สิบสองจุดสี่เก้า นะครับ อันนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าห้า เมกะโอห์มนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้งานได้ นะครับ แบตลูกนี้ถือว่าโอเคนะครับ อ่าได้ อ่า สามร้อยสี่สิบห้า ซี ซี เอ ถือว่าสูงนะครับถือว่าใช้งานได้ นะครับลูกนี้ อ่าถ้าเราไปเลือกซื้อแบตเตอรี่มือสองนะครับอ่าถ้าเรามีเครื่องวัดแบบนี้เราจะรู้เลยนะครับว่าอ่าสมควรจะซื้อหรือไม่นะครับอ่าเครื่องนี้ก็ใช้งานได้นะครับโอเคนะครับ ทีเนี้ย เราก็ถอดนะครับถอดมาวัดลูกที่สองนะครับแบตสองลูกนี้เราซื้อมาพร้อมๆกันนะครับเราเราซื้อมาพร้อมๆกันนะครับอ่า อ่าอันนี้ก็คีบกับขั้วลบเหมือนเดิมนะครับสีแดงก็คีบกับขั้วบวกเหมือนเดิมนะครับหน้าจอนะครับยังไม่ขึ้นเราก็กดปุ่ม on off นะครับกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับเครื่องก็จะอ่า on การทำงานนะครับมันจะนับไปเรื่อยๆนะครับนับไปเรื่อยๆอันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับกดปุ่มโอเคเหมือนเดิมนะครับ กดปุ่มโอเคมันก็จะโชว์อยู่ที่ประมาณห้าร้อยนะครับ อ่าห้าร้อยแบตลูกนี้ สี่ร้อย ซี ซี เอ แล้วก็กดเลื่อนลงมาให้ได้สี่ร้อยนะครับ ให้ให้ได้เท่ากับค่าของบริษัทที่ตั้งมานะครับเป็นสติกเกอร์ที่แปะเอาไว้นะครับแล้วก็กดลงมาจะเป็นสี่ร้อยพอพอได้สี่ร้อยแล้วเราก็กดโอเคแค่นั้นนะครับง่ายๆนะครับก็กดโอเคตอนนี้เครื่องออนแล้วนะครับเครื่องทำการวัดอยู่นะครับ เรียบร้อยนะครับอ่า มีเสียงแล้วก็กดปุ่มนี้นะครับปุ๊บทีหนึ่งนะครับอ่าเพื่อดูค่านะครับเราตั้งที่สี่ร้อย ซี ซี เอ ได้สองร้อยหกสิบสอง ซี ซี เอ นะครับสองร้อย สองร้อยหกสิบสอง ซี ซี เอ นะครับ อ่า ลูกนี้ถ้าวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ข้างบนนะครับมาดูกันนะครับ ลูกนี้ได้แค่ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า เนี่ยแบตสองลูกนะครับซื้อมาพร้อมกันสภาพเหมือนกันเป๊ะนะครับค่า ซี ซี เอ เหมือนกันเป๊ะนะครับแต่การวัดออกมาแล้วนะครับตัวนี้ได้แค่สองร้อยหกสิบสอง ซี ซี เอ นะครับตัวนี้ได้แค่ อ่า ครับ อ่าตัวนี้เหลือแค่ เปอร์เซ็นต์ค่า ซี ซี เอ ได้แค่ สองร้อยหกสิบสอง จุดสี่ นะครับ ซี ซี เอ นะครับค่าเปอร์เซ็นต์ข้างบนนะครับเหลือแค่ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะครับถือว่าแบตลูกนี้ก็ยังใช้ได้นะครับก็ยังใช้ได้นะครับแต่จะสู้ลูกแรกไม่ได้นะครับอันนี้เราก็เปรียบเทียบกันได้นะครับถือว่า ในการใช้งานนะครับก็ ใช้ได้ดีนะครับเครื่องวัดตัวนี้นะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่ก้องโซลาร์เซลล์นะครับ body สวยงามนะครับแข็งแรงนะครับเรามากดดูโวลต์นิดนึงนะครับ กดปุ่มเดิมนะครับเพื่อดูโวลต์นะครับ สิบสองโวลต์ นะครับ สิบสองจุดสามหนึ่ง นะครับโวลต์นะครับตัวนี้ถ้าดู โอห์มแล้วจะอยู่ที่ เก้าจุดสี่ห้า เมกะโอห์มนะครับอ่า ถ้าโอห์มเยอะนะครับจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ไอ้ลูกแรกเนี่ย โอเคนะครับแต่ลูกนี้ก็ถ้าถ้าถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับดูที่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับก็ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าก็ใช้ได้นะครับขอบคุณลูกค้านะครับที่ติดตามทาง YouTube นะครับ ท่านที่สนใจนะครับอุปกรณ์โซลาร์เซลล์นะครับไม่ว่าจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับแบตเตอรี่นะครับหรือว่าเครื่องวัดอ่าเครื่องวัดแบตเตอรี่นะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับที่ก้องโซลาร์เซลล์นะครับอ่าหมายเลขโทรศัพท์ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สอง สอง ห้า แปด หนึ่ง นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ